เขาคือเด็กม.ต้นธรรมดาที่ไม่มีเสน่ห์ ไม่มีเพื่อน และไม่มีอารมณ์ แต่ถ้าเขาหลุด control ทั้งเมืองอาจจะถูกลบออกจากแผนที่ภายในพริบตา ชื่อของเขาคาเงยามะ ชิเงโอะ หรือคนเรียกกันว่าม็อบ เด็กชายที่เกิดมาพร้อมพลังจิตที่แข็งแกร่งระดับพระเจ้า แต่เขาไม่เคยโอ้อวด เขาแค่ไม่อยากให้ใครต้องเจ็บตัว เพราะทุกครั้งที่เขาอารมณ์พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังที่หลับไหลอยู่ในใจจะระเบิดออกมา จนควบคุมอะไรไม่ได้แม้แต่ตัวเอง แม้บางครั้งเขาก็เข้าสู่โหมดลึกลับพลังที่ตัวเขาเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร เขาเคยทำลายอาคารทั้งหลังด้วยจิตใจ หยุดพายุระดับทำลายเมือง และสามารถชนะผู้ใช้พลังจิตที่คิดว่าตัวเองไร้เทียมทาน แต่ถึงจะเก่งแค่ไหน ม็อบก็ยังเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตปกติ เขาไม่เคยสู้เพราะอยากชนะ แต่สู้เพราะอยากปกป้องคนที่เขารัก นี่แหละม็อบเด็กที่เงียบที่สุดในโรงเรียน